เป็นอะไรพี่ยะค่ะ
เมื่อสิ้นเสียง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สว่างสา
ทำยังไงดีไม่ใช่
ใจ
คุณสราม
ว่าเมื่อวัง
จะทำยังไงดี
คงเป็นเวรเป็นกรรม
พระพี่นางรัญญา
เราทำไว้
โอ้ยระวังนะพี่ยะค่ะ
โอ้ช่วยเจ้าไม่ได้จริงๆลูกเอ้ย
ตามหมอไหม
อรัญญาลมพัด
ระวังนะพี่ยะค่ะ
อย่าร่างกลับกลาย
มันเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรพี่ยะค่ะพระพี่นางรัญญาบอกกับฉันได้หรือเปล่า
ภรรยา ใจเย็นก่อนกระหม่อมฉันไม่ตามหมอแล้ว
เพราะผัวรักมาทำร้ายที่ตรอม ตรง
พระพี่นางรัญญา
ร่างของเจ้ากำลังจะเปลี่ยนแล้ว
ไหวหรือเปล่าพี่ยะค่ะ พระพี่นางรัญญา